สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมปลดโปรแกรมเมอร์วันนี้ก็มาเล่น Minecraft PE กันนะครับ มาสกายวอลกันเลยแล้วกัน อีก9 วิจะเริ่ม ขอต่อยคนหน่อยได้ไหม ต่อยคนไม่ได้เหรอ เอามาแล้ว 3
สกายวอล
1
ไม่เห็นกระจกนะครับ มันเป็นบั๊กของเซิร์ฟเวอร์
ขอแค่ขี้มูกไงทุย ทุยยังไม่จบอีก นี่คันนะครับไม่ได้แค่ อย่าหาผมเป็นคนโสโครกนะผมแค่ทำมุกเล่นๆ โอเคมีกล่องอยู่ โอเค ปั๊ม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 ไม่มีบล็อกเลยเหรอ
อาวุธครับ
มันครั้งก่อนๆครับมีคนตอบบล็อกมาผมไม่ทันเห็น อ้ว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 ตายคาที่ กดชิปก่อน
ตรงกลางจะมีของเยอะนะครับ บางทีอาจจะมีชุดเหล็กก็ได้นะครับ โอ้ดูครับดูครับถอยก่อนครับถอยก่อน
บ๊ายบาย ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เขาเก็บของไง
เอาเฮ้ยหมุนยาก อีกทีเดียวอีกทีนึง เดี๋ยวนะ ข้างหลัง อีกทีนึง แค่ตายแล้ว ขอใช้ขวานเหล็กแล้วกัน
ดาบเหล็กครับดาบเหล็ก
โอเคดาบเหล็กดีกว่าเดี๋ยวชุดเกราะมีอะไรเพิ่มมั้ง มีชุดเกราะที่ดีกว่าเดิม เดี๋ยวถอดออก ช่วยดี โอเคครับ
ตีคนนี้ครับตีคนนี้ครับตีคนนี้ครับ
เขาหลุดครับ
ตีครับไม่เป็นไรครับหลุดก็ตายครับ กระโดดเลยครับกระโดดเลยครับ ดาบครับดาบครับ เตียบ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  ตายครับ
เรียบร้อย
เคนะ
เหลืออยู่กี่คนครับ อ๋อคนตรงกลางเห็นละ ไปบวกแป๊บ
บางทีอาจจะชนะก็ได้นะครับ
เหลือผู้เล่นอยู่กี่คนนะมันไม่ได้บอก เล่นยากหน่อยครับ MCPE มา ฟัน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  บ๊ายบาย เหลือผู้เล่น3คนครับ
คน ไปตรงนั้นเลยครับ ไปที่คนนี้ต่อดีกว่าครับ
ข้างล่างไม่ชื่อคนนะครับ บ๊ายบาย ตัว2ผู้เล่น Rampage ครับ Steve is on Rampage อีกคนนึงครับ
อยู่ตรงไหนครับไม่เห็นเลยครับ
หรือว่า ป้า เป็นไปได้ไหมที่เขาจะอยู่ข้างล่าง เขาอยู่ไหนอะ
เราไม่เห็นชื่อเขาด้วยนะครับ
ใช่ กันกอแป๊บ โอ้ย
เอ้ย เขาเป็นนักหลบนะเนี่ย
นักหลบแห่งชาติ ผมไม่มีบล็อกเหลือแล้วอ่ะ เหลืออยู่บล็อกเดียว คุณดิครับคุณอย่าพูดเบาๆดิครับ
ดาบดาบดาบครับดาบ เอาดาบมันดีกว่าครับ
เฮ้ย น้องมันอยู่ไหน
โอ้น่าแล้วครับตอนนี้ครับ
จีจี
error ครับ
อีกสัก3ตานะครับ
เฮ้ย1 2อีกตานี้ตาเดียวพอครับ เพราะเดี๋ยวมันจะอัพโหลดช้านะครับ ก็รอกันไปรอกันไป
6 เอ นี่ตาสุดท้ายแล้วนะครับตาแรกชนะไปตาสองจะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับอย่าเล่นซิปดิครับ
ไม่ใช่หมายถึงซิปกางเกงนะครับ ไม่ใช่ครับ อย่าเข้าใจผิดไป
ครับเราอยากคิดลึกนะครับแบบถอดซิปกางเกงอะไรไม่ใช่นะครับห้ามคิดลึกนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเปิดแล้ว
รอบนี้ได้แต่สโนครับ
โอเค ใครพิมพ์อะไรเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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 
เอาขวานหินไปสู้ครับ
เอ้ยไม่เอา เดี๋ยวร่วง ไปข้างๆไปตรงนั้นดีกว่า
ระวังเพื่อนเขาจะตี ตกนะครับ โอ้
โอ้
ดาบเหล็กครับดาบเหล็ก เอาครับเอาครับโอเคครับ ไปครับวิ่งไปครับกระโดดครับ
ไม่ กระโดดไม่ติดอ่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย